เชื่อไหมว่าทำงานหนักก็ไม่ได้ทำให้เรารวยนะคะ ไอคนหนึ่งนะคะที่เคยเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆเลยค่ะทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำไอจำได้เลยว่าไอตอนที่ไอเริ่มต้นทำงานเป็นธุรกิจของตัวเองคือเป็นแม่ค้าตลาดนัดไอก็คือขายของนะคะทุกนัดขายเช้าเย็น หรือว่ามีเช้าเที่ยงเย็นก็คือตลาดนัดเช้าคือตลาดนัดออฟฟิศตลาดนัดเที่ยงก็คือตลาดคนออฟฟิศกินข้าวเที่ยงแล้วก็ตลาดเย็นก็คือตลาดคนที่มาเดินนะคะ ทำงานหนักมากเลยค่ะ7วันไอไม่เคยมีวันหยุดไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะคะไม่เคยไปไหนที่แบบเพื่อนๆเขาอยากแบบจะไปนะคะหรือว่าไม่เคยทำกิจกรรมอะไรที่รู้สึกว่าจะต้องเปลืองตังค์เราเป็นคนประหยัดมากเลยนะคะแต่ก็ไม่รวยสักทีนะคะคุณรู้ไหมคะว่าวันหนึ่งมันถึงไม่ได้มาตกตะกอนนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะชีวิตเรานะคะมันไม่ต้องสมบูรณ์แบบแต่มันต้องสมดุลค่ะคำว่าสมดุลคืออะไรคะคือวันที่เรานะคะจะประสบความสำเร็จจริงๆข้างใจข้างในเราจะได้ไม่มีความกระเหี้ยนกระหือรือในการที่เรานะคะกลัวแบบที่เราต้องพยายามทำงานหนักเพราะว่าเรากลัวเงินจะหมดหรือเรากลัวที่จะแบบว่าเฮ้ยแบบกลัวเขาเรียกไงอะกลัวแบบเงินคือเรามีตังค์พอมีตอนไม่มีตังค์เราก็กลัวที่จะไม่มีตังค์พอเรามีตังค์เสร็จปุ๊บก็กลัวเงินจะหมดไปอีกนะคะคราวนี้นะคะก็เลยคิดว่ามาตกตะกอนเลยว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยจริงๆแล้วแบบมันไม่ใช่ที่เราต้องแบบขยันหรือทำงานหนักเลยนะแต่มันคือ mindset นะคะหรือทัศนคติที่ถูกต้องนะคะในการที่จะทำให้เรานะคะประสบความสำเร็จและรวยอย่างยั่งยืนจริงๆนะคะไอล้มแล้วก็ลุกลุกแล้วก็ล้มอยู่อย่างเงี้ยอยู่หลายๆปีมากๆเลยจนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวะทำไมเราแบบไปไม่ถึงไหนหรือไปแบบไม่ได้ไกลกว่านี้สักทีหนึ่งนะคะจนวันนี้มาเข้าใจเลยค่ะว่าจริงๆแล้วนะคะเราต้องตั้งธงหรือคำว่า attitude ของเรานะคะหรือทัศนคติของเราให้ถูกก่อนค่ะว่าคำว่ารวย definition ของมันคืออะไรคะบางคนคำว่ารวยของเขามีแค่ใช้เดือนละประมาณ 2-3 หมื่นนะคะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเขาเขาก็รวยแล้วนะคะหรือว่าคำว่ารวยของเขาคือมีเงินที่จะเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่ลูกแล้วก็แบบอนาคตของลูกของเขาได้คือคำว่ารวยแล้วมีเงินไหลเข้ามาทุกเดือนหรือคำว่ารวยคือการที่เราได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะเรามีเวลาได้พักผ่อนนะคะคำว่ารวยไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินที่แบบตัวเงินตัวเงินเลยแต่มันอยู่ที่ definition หรือความหมายของแต่ละคนที่ให้ความหมายนะคะวันนี้นะคะคุณลองไปหาความหมายของคำว่ารวยมันอาจไม่ใช่เงินแบบ10ล้าน20ล้านมันจะทำให้ดูมันเหนื่อยแล้วก็ไกลแล้วก็ท้อแต่คำว่ารวยของคุณอาจจะแค่แบบมี passive นะคะเดือนละ 2-3 หมื่นนะคะจากห้องเช่าธรรมดาๆก็เรียกว่ารวยแล้วก็ได้นะคะสิ่งนี้นะคะก็เลยจะบอกว่าไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำงานหนักแล้วคุณจะรวยนะคะแต่จริงๆแล้วคุณไป definition ของคุณก่อนหมายถึงว่าคุณไประบุให้ชัดเจนก่อนว่าคำว่ารวยของคุณคืออะไรนะคะแล้วมันจะช่วยทำให้คุณนะคะเจอปลายทางนะคะเหมือนที่ไอเจอแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วคำว่ารวยของไอคือไอได้มีเวลาดูแลครอบครัวนะคะอยู่กับบ้านนะคะมีเวลาเหลือเฟือที่จะแบบไปพักผ่อนนะคะกับครอบครัวหรือคนที่เรารักนะคะคราวเนี้ย โจทย์มันง่ายกว่าเดิมเยอะที่ไอจะต้องหาเงินร้อยล้านพันล้าน มันง่ายแล้วมันก็รู้สึกว่า เอ้ย วันเนี้ยถ้าเรามีเวลาอยู่กับคนที่เรารักแล้ว เราก็เริ่มรวยแล้วสิ มันสุขใจมาก แล้วเวลาที่แบบพอเราเริ่มรวยแล้วคืออะไร คือเรามีเงินใช้จ่าย มีเงินที่แบบว่าดูแลตัวเองและครอบครัวเราได้ เฮ้ย เราก็เริ่มรวยแล้วสิ ฉะนั้นคำว่ารวยอ่ะ มันง่ายนิดเดียวเลยค่ะ คุณอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวหรือคุณต้องมีแบบเงินมหาศาล แต่จริงๆแล้วรวยนะคะ อยู่ที่ความหมายของคุณที่คุณได้ระบุเอาไว้ ฝากไว้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ